สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Twitter นะคะ ก็สำหรับสาวก Twitter นะคะ ที่ต้องการเปลี่ยนอีเมลให้กับบัญชี Twitter ของเรานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยน เมลใหม่ให้กับบัญชี Twitter เราเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Twitter นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาในหน้า Twitter แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นที่เป็น ขีด3ขีดตรงนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนหน้านี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เลือกตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรามาเลือกที่บัญชี ในส่วนหน้าบัญชีของเราก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้โทรศัพท์ อีเมล หรือว่าข้อมูลต่างๆค่ะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ อีเมลตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านบัญชี Twitter ของเรา ก็ให้เพื่อนๆมาใส่รหัสผ่านตรงนี้นะคะ ต่อมาก็มาคลิกที่ถัดไปตรงนี้ค่ะ มาถึงหน้านี้ระบบจะบอกว่าเปลี่ยนอีเมลใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าอีเมลปัจจุบันของเราคือตัวไหน คุณต้องการอัปเดตหรือไม่ อีเมลของคุณจะไม่ปรากฏในข้อมูลส่วนตัวสาธารณะบน Twitter เราก็มาใส่เมลตัวใหม่นะคะ ตรงนี้ ทั้งนี้จะต้องเป็นอีเมลที่เรายังไม่เคยลงทะเบียนหรือว่ายังไม่มี Account ของบัญชี Twitter นะคะ หากว่าเพื่อนๆต้องการให้ผู้ที่มีอีเมลของเราอะค่ะค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อกับเราบน Twitter ได้ก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะคะ หากว่าไม่ต้องการให้เขาค้นหาหรือว่าเชื่อมต่อกับเราบน Twitter ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ต่อมาก็มาเลือกที่ถัดไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ระบบจะส่งรหัสไปให้เราที่เมลเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนนะคะ ก็ให้เราไปดูรหัสเมลที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ให้เรามานำรหัสตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงนี้ค่ะ ไปยืนยันรหัสที่เขาส่งมาให้เราทางเมลค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ เท่านี้ค่ะ ระบบเขาก็จะเปลี่ยนเมลใหม่ให้กับบัญชี Twitter ของเรา พร้อมกับส่งข้อความไปที่เมลเก่า ที่เราเคยใช้กับบัญชีตัวนี้ค่ะ ระบบก็จะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อีเมลสำหรับบัญชีตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาอ่านข้อมูลตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนที่อยู่อีเมลให้กับบัญชี Twitter ของเราแล้วอะค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ